บัดนี้เสียเฟือยละไฟละปอนแอนละเพียนพักก่อนอ่อนหนึ่งหน่วยนาดบาทแสดงถ้วยขาแตงทิ้งนอมพร้อมคำว่าเพ่งเพียงห้อยสำเนียงดนตรีต่อยตบว่าตีต้องเป็น
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศแห่งความสมัครสมานสามัคคีของพระภิกษุสามเณรวัดโมลีโลกยาราม เป็นปกติเมื่อมีการจัดงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ใช้กำลังของพระภิกษุสามเณรทั้ง 500-600 รูปที่มาอยู่ร่วมจำพรรษามาอยู่ร่วมเรียนหนังสือที่วัดโมลีโลกยาราม แต่ละรูปแม้ว่าจะต้องมีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องดูหนังสืออ่านตำรับตำราเข้าโรงเรียน แต่เมื่อถึงภารกิจที่มีความสำคัญที่จะต้องลงร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเตรียมบริเวณสถานที่พระภิกษุสามเณรทุกรูปก็จะมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รูปไหนว่างไม่ได้เข้าเรียนช่วงเช้าก็จะมาช่วยช่วงเช้า รูปไหนไม่ได้เข้าเรียนในช่วงบ่ายก็จะช่วยช่วงบ่าย ถ้ารูปไหนไม่ได้เข้าเรียนในช่วงเย็นก็จะมาเข้าร่วมทำภารกิจในช่วงเย็น ในการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนอย่างนี้เป็นความแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคีในการจัดเตรียมบริเวณสถานที่และเมื่อเวลาใกล้งานเข้ามาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมทั้งพระภิกษุสามเณรก็จะได้รวมตัวกัน ก็จะมีการหยุดเรียนบ้างเป็นบางวัน เพื่อได้มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นการแบ่งเบาความ หนักเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ระยะเวลาในการที่จะกระทำงาน และเมื่องานของเราเสร็จก็เป็นประจำทุกปี ทุกงานของวัดโมลีโลกยาราม เรามีคติอยู่อย่างหนึ่งว่า เมื่อเสร็จงาน1ชั่วโมง เราจะต้องเก็บงานของเราให้เสร็จ แม้ว่าเราจะต้องเตรียมงานมาถึง 5 วัน มาถึง 10 วัน มาถึง 15 วัน แต่เมื่อถึงภารกิจที่มีความสำคัญวาระสุดท้ายนั่นก็คือการจัดเก็บงาน สถิติที่เราทำมาเป็นประจำทุกงาน แม้ว่าจะงานเล็กงานน้อย 1 ชั่วโมง พระเณรทั้ง 400 500 600 รูป ก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเก็บบริเวณสถานที่ 1 เก้าอี้ สมมติว่าเก้าอี้มีอยู่ 500 ตัว เรามีพระภิกษุสามเณร 500 600 รูป ต่างรูปต่างช่วยกันยกคนละ 1 ตัว 1 นาที 2 นาทีก็เสร็จ ดังนั้นไม่ว่าจะโต๊ะ 100 ตัว ไม่ว่าจะบริเวณสถานที่กว้างใหญ่เท่าไหร่ก็แล้วแต่พระภิกษุสามเณรวัดโมลีโลกยารามทุกรูปได้ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเก็บบริเวณสถานที่ และก็อีกหนึ่งวาระนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราได้จัดเตรียมสถานที่ในการรับ พระราชทานในส่วนของ พระราชาคณะตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดและก็ผู้ช่วยเจ้าวาดทุกรูป เมื่อจัดงานมาหลายวัน และ1ชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้เช่นเดียวกัน หลังจากเสร็จภารกิจ พระภิกษุสามเณรทั่วทั้งวัดโมลีโลกยารามทุกรูป น้ำหนึ่งใจเดียวกันในการจัดเก็บบริเวณสถานที่ และเราก็ได้ใช้1ชั่วโมงเช่นเดียวกัน จากที่งานของเราใหญ่ๆ จากที่ทัพสัมภาระที่เรานำมาจัดเตรียมสถานที่เยอะแยะมากมาย 1ชั่วโมง พระภิกษุสามเณรวัดโมลีโลกยารามทั้ง600รูปเคลียร์เสร็จภายใน1ชั่วโมง และก็นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราลองพินิจพิจารณาดู ถ้าเกิดว่าเป็นงานวัดอื่น เป็นงานที่อื่น งานใหญ่ๆ ก็จะต้องจ้างบุคลากร จะต้องมีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่วัดโมลีโลกยาราม อาศัยน้ำใจของพระภิกษุสามเณรที่ได้ คติที่ว่าที่พระเดชพระคุณท่านสอนเสมอว่ามาอยู่วัดไม่ใช่อาศัยวัดอย่างเดียว แต่มาอยู่วัดอาศัยวัดแล้วต้องให้วัดได้อาศัยเราด้วย ดังนั้นพระภิกษุสามเณรถือคตินิยมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้ไว้อย่างนี้ พระภิกษุสามเณรมาอาศัยวัดโมลีโลกยารามเรียนหนังสือ จนจบปริญญาธรรมท่านต่างๆแล้ว เมื่อมีภารกิจมีงานต่างๆ ทุกรูปจึงให้วัดได้อาศัยกำลังเรี่ยวแรงที่ตนเองมีอยู่ จึงขอกราบขอบพระคุณพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ แล้วก็พระภิกษุสามเณรทุกรูป แล้วก็ขอขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจที่คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทั้งญาติโยมวัดโมลีโลกยาราม แล้วก็ทั่วไปที่ได้มาให้การสนับสนุน ได้มาแสดงความยินดีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกรูปที่ได้รับการสถาปนา ได้รับการตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะในวาระโอกาสวันนี้ ขอขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของพระภิกษุสามเณรทุกรูป วัดโมลีโลกยาราม 600 กว่ารูป ยกนิ้วโป้งให้เลยช่วยการกันดีมาก ขอบคุณครับ
พระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงพระเจริญเด้อ